สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะกิ่งก็มีรถสวยนะคะ เข้าใหม่มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Accord นะคะ สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบสาม นะคะ ของเราตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถสีขาวมุกนะคะ สีเดิมจากทางโรงงานเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะนำมารีวิวให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมกันก่อนนะคะ ท่านไหนนะคะที่ชอบรถสไตล์ luxury นะคะ สไตล์ผู้บริหารนะคะ ติดต่อมาหากิ่งได้เลยนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างที่แปะลิงก์ไว้ให้นะคะ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ตัวไฟ เป็นไฟหลอดโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daylight พร้อมไฟเลี้ยวในชุดโคมเดียวกันนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะคะสำหรับชุดโคมไฟ นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ไฟแท้ไฟเดิมนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียม นะคะ เส้นเงาเงาสวยๆเลย มีโลโก้ Honda ติดมาให้พร้อมนะคะสำหรับป้ายทะเบียนคันนี้นะคะ เป็น สองกไก่จอจานหนึ่งหกแปดเก้า นะคะ ป้ายกรุงเทพมหานคร นะคะ ไฟแท้ไฟเดิมทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะเหลี่ยมสันตัวรถสวยงามเลยนะคะสำหรับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้รับการปรับสภาพนะคะ ท่านไหนที่สนใจรีบติดต่อมาเลยนะคะ รถสเปคนี้มีคันเดียวนะคะ ปี สองพันสิบสาม ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง แปดสิบสี่ งวด นะคะ ผ่อนได้นานนะคะ ฟรีดาวน์เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ประวัติดีนะคะ ไม่เคยติดแบ็คลิสต์มาก่อนนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ติดต่อมาได้เลย ในส่วนของตัวแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมจากทางศูนย์ Honda เลยนะคะ หัวน็อต ห้า จุด แม็กดูแข็งแรงนะคะ เป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ ได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะ ได้ยางปีใหม่ด้วย นี่เลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ในส่วนของตัวยางใช้งานได้อีกยาวๆเลย นะคะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ เป็นแบบพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวด้านข้างติดมาให้พร้อมเลย นะคะ ในส่วนของตัวกระจกเป็นพับไฟฟ้านะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยเลย ในส่วนของตัวกระจกนะคะ เป็นกระจกบานแท้บานเดิมจากทางโรงงานเลยนะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้ ล้อแม็กทั้งสี่วงเลยนะคะ เป็นยางปีใหม่นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นเลย นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามาจับจองกันได้เลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายคันนี้นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ สีทับทิม เหลี่ยมสันของไฟนะคะ สวยงามเลย ไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะ รถที่นำเข้ามาไม่เคยมีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าตัดแต่งตัดต่อเครื่องยนต์มานะคะ เป็นรถโครงสร้างเดิมๆเลย นะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่ติดต่อมาหากิ่งได้เลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหลี่ยมสันของตัวรถสวยงามนะคะ ความเว้าความโค้งต่างๆนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยแตกรอยร้าวเลย เดี๋ยวจะพาไปรับชมต่อกันที่ด้านในตัวรถกันบ้างนะคะ ภายในตัวรถนะคะจะเห็นได้ว่าหรูหรามากๆเลยนะคะ ตามสไตล์ luxury นะคะ รถสไตล์ผู้บริหารนะคะ ฟังก์ชันครบจัดเต็มเลยนะคะ มาในชุดโทนสีดำ ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งสองฝั่งเลย เบาะสีดำนะคะ ปรับขึ้นปรับลงได้เลยนะคะ ตัวเบาะรายละเอียดต่างๆ ไม่มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดเลยนะคะ รอยเย็บรอยตะเข็บสวยงามนะคะ ฟังก์ชันในการปรับโหมดระดับของตัวเบาะนะคะ ก็ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ ใช้งานคล่องตัว ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ มีฟังก์ชันต่างๆ ให้เล่นกันได้อย่าง สบายใจเลยนะคะ ก็จะมีลวดลายของลายไม้มาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัย ในตัวจอนะคะ รุ่นนี้เขาก็จะมีจอให้ทั้งหมดสองจอ นะคะ เป็นสองจอ จอในส่วนของอ่ากล้องหน้านะคะ ก็จะอยู่ด้านบนนะคะ ในส่วนของฟังก์ชัน วิทยุ เอฟ เอ็ม ต่างๆนะคะ ก็จะแสดงผลในส่วนของตรงนี้นะคะ สามารถใส่แผ่น ซี ดี ได้นะคะ มาพร้อมกับตัวระบบ Air Auto นะคะ ชุดคอนโซลกลางนะคะ เป็นลวดลายของลายไม้นะคะหรูหรามากๆเลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วย นะคะ ฟังก์ชันครบเลยนะคะคันนี้ เรือนแสดงหน้าปัดนะคะ เป็นจอแสดงผลแบบ แอล อี ดี อ่ะ ขอโทษทีนะคะ เป็นเรือนหน้าปัดแสดงผลแบบดิจิตอลนะคะ นี่เลย นะคะ มีระบบ Eco Mode มาให้ด้วย เป็นโหมดประหยัดพลังงานนะคะ จะบอกว่าคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมเขาติดพรม สาม ดี มาให้รอบคันเลยนะคะ อยู่ด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ แผ่นผ้ายางรองมีให้ครบ ในส่วนของตรงข้างประตูนะคะ ก็ตกแต่งให้ด้วยลายไม้เช่นเดียวกันนะคะ ฟังก์ชันการปรับโหมดกระจกต่างๆนะคะ เซ็นทรัลล็อกอยู่ฝั่งคนขับเลยนะคะ ใช้งานง่าย นะคะ มี บุกหนังสีดำมาให้พร้อมเลยนะคะหรูหราตามสไตล์ luxury นะคะ รถสไตล์ผู้บริหารใช้งานนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ เพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวขอบประตู นะคะ ขอบประตูรูปทรงสวยงามนะคะ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนเลยนะคะ ตัวยางขอบประตูไม่มีสึกหรอนะคะ ไม่มีเสื่อมสภาพยางสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของตัวน็อตนะคะ ตัวเชื่อมระหว่างตัวรถและประตูนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนถอดอะไรแต่อย่างใดนะคะ รอยน็อตชัดเจนนะคะ เม็ดอาร์คสวยงาม นะคะ เดิมๆเลย เดิมๆทุกจุดเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างนะคะ กว้างใหญ่มากๆ เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวพรม สาม ดี เขาติดมาให้รอบคันเลยนะคะ ในโหมดของตัวไฟต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ เปิดได้ทุก จุดเลย สวยเลยนะคะคันนี้ ตัวขอบประตูนะคะ ก็ตามซอกประตูต่างๆ หัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ การันตีได้เลยนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนถอดอะไรมาเลย เดี๋ยวพาไปชมต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ อ่ะก่อนที่จะไปรับชมห้องเครื่องเดี๋ยวพาไปชมห้องผู้อ่ะห้องเก็บสัมภาระกันก่อนเลย ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ก็จะมีแผ่นยางรองมาให้ด้วยนะคะ เป็นถาดรองมาให้พร้อมเลย โครงสร้างของตัวฝากระโปรงนะคะ กระโปรงท้าย เดิมๆเลยนะคะ เดิมๆจากทางโรงงานเลย เหลี่ยมสันของตัวรถนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ จะบอกว่ารุ่นนี้นะคะมีความพิเศษนะคะ เขาจะมีในส่วนของตัวช่องนะคะ เป็นช่องยื่นหยิบสัมภาระนะคะ เป็นเชื่อมต่อระหว่างห้องผู้โดยสารด้านหลัง และก็ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ สามารถเปิดได้เลยนะคะ ดึงจากตรงนี้ได้เลย รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวยางอะไหล่ให้นะคะ เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบนะคะ ฟังก์ชันต่างๆ ตอบโจทย์การใช้งานมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือต่างๆนะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งาน เดี๋ยวพามารับชมต่อกันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ตรงที่เปิดฝากระโปรงเขาก็จะเป็นตัวโช้คให้สองฝั่งนะคะ การโช้คสองฝั่งแข็งแรงนะคะ สามารถรับน้ำหนักฝากระโปรงได้อย่างเป็นอย่างดีเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้เลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้เลย รอยเม็ดอาร์คต่างๆ ชัดเจนนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ ไม่มีการเปลี่ยนถอดมานะคะ ป้ายสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นป้ายมอกนะคะ อยู่ครบเลย โครงสร้างของห้องเครื่องนะคะ คาน ด้านข้างกับด้านหน้า เสมอกันเลยนะคะ ไม่มีรอยคดงอ นะคะ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนเลยนะคะ เรียงกันกลมสวยแบบนี้เลย รอยหัวน็อตต่างๆ ไม่มีการเปลี่ยนถอดนะคะ ไม่มีการขยับ รุ่นนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพัน ซีซี นะคะ เป็นเครื่องเบนซินแท้นะคะ ไม่เคยติดแก๊สมา นี่ก็จะเป็นรายละเอียดและก็ภาพรวมนะคะของรถคันนี้ รถยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะคะ ย้ำกันเลยนะคะ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพ เป็นรถเข้าใหม่นำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อนนะคะ สภาพนะคะคราบการใช้งานต่างๆ ก็ยังคงมีนะคะ ของเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะคะ สังเกตได้ว่ารถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ภายในห้องเครื่องก็แห้งๆเลยนะคะ ไม่มีรอยไหลเยิ้มรั่วซึมของน้ำมันของเหลวต่างๆนะคะ ตัวแบตเตอรี่อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีรอยบวมแตกร้าวนะคะ ทุกมุมทุกจุดเดิมแท้แน่นอนนะคะ การันตีได้เลยสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ ตามลิงก์ที่แปะไว้ให้ด้านล่างนะคะ ช่องทางการติดต่ออื่นๆนะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยสำหรับท่านไหนที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กิ่งได้ทำคลิปต่อไปนะคะย้ำกันอีกทีนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็น Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล นะคะ เป็นรุ่นท็อปด้วยนะคะคันนี้ สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบสาม ราคาของเราตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะ กิ่งต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ